สีเหลืองวางช่องนี้สีขาววางช่องนี้
ครับ เก่งครับลูก
วันนี้ริวจังได้ดูวิวออนเดอะบัตหน้า หน้าจิกและ มันครับ
ครับลูก
หน้าหน้าห้ามันยาก
หน้านี้หน้าอะไร นี่หน้าสี่เองลูก
หน้าหน้าสีมันยากไหม
ไม่ยาก ไม่ยาก ทำไปทีละอันลูก ทำไปทีละช่อง ไม่ยาก
สีน้ำตาลห้างวางช่องนี้สีน้ำตาลวางช่องนี้
อืม
สีทู
อ่ะทำวาง วางตัวที่วางได้ก่อนสิครับลูก
ฝา
อืม วางตัวที่เขาให้วางให้เรียบร้อยก่อน
ฟ้าฟ้าวางช่องนี้
ครับลูก ถูก วางเร็วๆลูก ตัวไหนวางได้ต้องวางเร็วๆนะ ตรงนั้น ตัวไหนที่ไม่ต้องคิด
ม่วง
เออ ไม่ต้องคิดวางเร็วๆเลย
ม่วงวางช่องนี้
ใช่ เรียงไปทีละช่องเลยลูก อืม
ชมพู
อืม
วางช่องนี้
เยี่ยม เยี่ยม
สีเขียว
ครับ
วางช่องนี้
เก่งลูกเก่ง
สีแดงวางช่องนี้
อืม เยี่ยม อ้าว
สีส้มวางช่องนี้
ยังยังลูกสีส้มเขายังไม่บอกเลย
อ่ะ
สีส้มต้องวางไว้สุดท้าย แล้วหนูต้องมาดูว่าอันนี้ อันนี้สีอะไรครับ
สีน้ำตาล
ห้ามวางช่องไหน
ห้ามวางช่องนี้
ดู ดูโจทย์ลูก ดูโจทย์
ห้ามห้ามวางช่องนี้
อืม เพราะฉะนั้นน้ำตาลวางได้ช่องไหนลูก
ช่องนี้
เยี่ยม เพราะฉะนั้นสุดท้ายสี
ส้ม
เยี่ยม ต้องดูอย่างนี้นะครับลูก เข้าใจไหม กูด โอเค หนูต้องดู